วันนี้จะพูดเรื่องของ ทักษะชีวิตกับทักษะการทำงานมันต่างกันยังไง เห็นไหม ทักษะ การทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทักษะชีวิต ถ้าคุณทำงานเก่งๆคุณก็จะมีทักษะเช่นทักษะการสื่อสารคุณฝึกพูดบ่อยๆฝึกบ่อยๆ คุณก็จะเก่งเรื่องการสื่อสาร นะครับ คุณวางแผนเก่งๆเห็นไหมฮะวางแผนการทำงานเก่งๆมันก็จะกลายเป็นทักษะการวางแผน คุณขายเก่งๆคุณฝึกการขายบ่อยๆคุณก็จะขายเก่งนั่นก็คือทักษะการขาย คุณเจรจาบ่อยๆนะฮะมันก็จะกลายเป็นทักษะการเจรจาต่อรองเห็นไหมครับ คุณควบคุมดูแลลูกน้องบ่อยๆก็จะเป็นทักษะ ในเรื่องของการเป็นหัวหน้าหรือทักษะภาวะผู้นำ อันนี้คือทักษะการทำงาน แต่ถ้าคุณนำทักษะเหล่านี้นะฮะ มาใช้ในเรื่องของ ใช้ชีวิตของคุณเลย เช่น คุณฝึกฝนเรื่องการวางแผน ในชีวิตของคุณให้เก่งให้ดีเลยทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งชีวิตงานนะครับอันนั้นเราจะเรียกว่าคุณมีทักษะชีวิตละ เพราะฉะนั้นทักษะการทำงาน นะครับคุณอาจจะเก่งที่ทำงานแต่คุณอาจจะไม่เก่งในเรื่องการใช้ชีวิตคุณอาจจะประสบประสบความสำเร็จในตำแหน่งในที่การงานแต่พอมาอยู่ที่บ้านคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่ในเรื่องของการดูแลลูกเห็นไหม นั่นแปลว่าอะไรคุณมีทักษะการทำงานที่ดีแต่คุณอาจจะไม่มีทักษะชีวิตที่ดีถ้าเมื่อไหร่ครอบครัวก็ประสบความสำเร็จ ชีวิตการทำงานที่ดีด้วยได้ก็ถือว่าทักษะชีวิตคุณดีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคำว่าทักษะชีวิตเนี่ยมันจะรวมถึงเรื่องการทำงาน นะครับการใช้ชีวิตกับเพื่อน การใช้ชีวิตหรือการบริหารครอบครัวของคุณการบริหารญาติเยอะต่างๆที่เกี่ยวข้องเพราะนั้นถ้าคุณเก่งได้หมดในทุกๆเรื่องเลยนั่นแหละคือทักษะชีวิต นะครับคุณบริหารตัวเอง นะครับสังเกตนะครับบางคนเนี่ยเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จแต่ประสบความความล้มเหลวในเรื่องของครอบครัวสุขภาพก็ไม่ดีเห็นไหมครับเพื่อนฝูงก็ไม่มีใครคบเนี่ยเห็นไหมแปลว่าทักษะชีวิตทำไม่ได้ แต่อาจจะได้เรื่องของทักษะการทำงานเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเห็นไหมครับ สุขภาพคุณก็ดีเห็นไหม สุขภาพดี ชีวิตคุณดี เห็นปะอันนี้เรียกว่าทักษะชีวิตคุณดีมากทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัวดีหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ลองฝึกดูนะครับเอาเวลามาเอาทักษะการทำงานมาใช้กับชีวิตตัวเองชีวิตครอบครัวเอาไปบริหารเพื่อนไม่ให้เพื่อนมาโกงเงินเรา ให้เราคบกับเพื่อนได้อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นทักษะชีวิตเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นทักษะการทำงานเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของทักษะชีวิตแต่อย่าลืม ทุกอย่างมันจะพัฒนามาจากตรงนั้นแหละเพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในที่ทำงานคุณได้เรียนรู้คุณก็เอาทักษะตรงนั้นน่ะมาใช้ในชีวิตของคุณให้มากขึ้น อย่าลืมครับเช่น นะครับคุณเอาทักษะการสื่อสารมาพูดคุยกับลูกคนลูกของคุณพูดให้เป็นมาพูดคุยกับคู่ชีวิตของคุณดูแลเขาให้ดีเห็นไหมครับ ไม่ทำให้คนของเราแบบวันๆเวียนหัวจากคำพูดของคุณ เนี่ยคุณใช้ละเอาทักษะการทำงานมาใช้มาใช้เป็นทักษะชีวิตแล้ว พูดแล้วทำให้เพื่อนคุณรู้สึกดีเห็นไหมครับ เนี่ย คุณวางแผนเก่งคุณเอาทักษะการวางแผนที่ทำงานของคุณมาใช้กับครอบครัวมาใช้กับลูก ลูกได้ลูกดีเห็นไหมฮะลูกก็จะแบบดีเพราะลูกโดนพ่อวางแผนที่ดีเออนะครับครอบครัวดีเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมครับ ฝึกให้ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตการทำงานก็คือทักษะการทำงาน นะครับรวมถึงฝึก ให้ตัวเองมีทักษะชีวิตด้วยนะครับแล้วชีวิตคุณจะดีจริงๆชีวิตเราไม่ได้อยู่ที่แค่ทำงานแค่อย่างเดียวนะครับคุณจะต้องมีทักษะชีวิตที่ดีด้วย <laughs> ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเขียนเข้ามาถามนะยินดีตอบยินดีอธิบาย